ครับ
การทำงานมันคือพลังของชีวิตเลยจริงๆ สุข
อืมๆ
เป็นความสุขที่สุด แล้วมันหล่อเลี้ยงตัวเรา
ครับ อา ๆ
ให้มีให้มีความรู้สึกว่าตัวเราอะมีคุณค่า
เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่า เออ ครอบครัวนี่จะเป็นพื้นที่หลักในชีวิต แต่ของอาดวงดาวนี่ โอ้ การงานนี่มันเป็นพื้นที่หลักในชีวิต ทำไมถึง ถึงรู้สึกว่า เออ การงานมันเป็นพื้นที่หลัก
เรา
หรือเรา มัน มันมีความสำคัญกับเราในชีวิตยังไง?
คือหนึ่งหนึ่งเราเราจะเราจะต้องทำงาน
อืม
เพื่อเราได้เงิน
ครับ
มาเลี้ยงดูครอบครัวเรา
อา ๆ
ณตอนนั้นเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเราเราอยากดูแลพ่อดูแลแม่เรา
อืม ๆ ครับ
ดูแลลูกอยากอยากหมดหนี้
อืม
อยากอยากปลูกบ้านแล้วก็ไม่ต้องผ่อนแบงก์ธนาคาร
อืม
เราจะต้องมุ่งมุ่งเราจะต้องเข้มแข็งเราต้องทำงาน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 
ครับ
แต่ในระหว่างทางคือเรากลับกลับมาบ้านเนี่ยก็จะมีจดหมายรักเสียบอยู่คือลูกลูกคนเล็กน้องเติ้ลน่ะ
อืม
เขาจะมีจดหมายรักเสียบประตูตลอดว่า
อา
น้องรักแม่นะ
อ๋อ เหรอครับ
น้องโตขึ้นน้องจะเป็นเด็กดีน้องจะไม่มีแฟนน้องจะไม่แต่งงานน้องจะเลี้ยงแม่
อา ๆ ๆ ครับ
<laughs> มันเป็นคำ
<laughs> อันนี้ อันนี้คำตอนเด็กเนาะ
คำหวาน คำหวานให้เราคำหวานให้เรา
<laughs> ครับ ๆแต่พอโตแต่พอโตขึ้นทำทุกอย่างเลยใช่ไหม หมายถึงว่า
ค่ะ
หมายถึงว่าตอนนั้นบอกว่าจะไม่มีลูก ไม่มี ไม่มีแฟน แต่พอโตขึ้นมีทุก อย่าง <laughs> ครับๆ
มีมีมีแล้วเขาเป็นคนที่มีลูกอะคือน้องมียาคือมันมันเหมือนกับมันเกิด
อาๆเป็นกำลังใจ
ก็คือถามว่ารักลูกรักที่สุดในโลก
เออ ๆ
รักพ่อรักแม่รักครอบครัวแต่ว่าชีวิตมันต้องทำงานอะ
อืม ๆ
ถ้าเราไม่ทำงานแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงดูครอบครัว
อืมๆ มันเป็นเรื่องแบบคุณค่าด้วยเปล่า การทำงานมันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรา ตัวชีวิตเราก็มีคุณค่าที่จะ
เอ่อจุดหนึ่งคือคือเงินเลยค่ะจุดจุดประเด็นแรกคือเราจะต้องทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว
ได้ ได้ออกไปทำนู่นทำนี่ อืมครับ อืม ๆ
จุดที่สองมันคือสิ่งที่เรารักที่สุดการทำงานคือไม่ใช่ทำเพราะว่าเราอยากได้เงินอย่างเดียวแต่มันคือสิ่งที่เราแบบทำแล้วเรารู้สึกเราเรามีความสุขมาก
อา ครับ อืมๆ
มันคือมันคือมันคือความสุขของเราอะ
ครับๆอือ
ในการที่เราทำงานทุกงานทุกงานทุกงานที่เราทำเนี่ยมันคือมันคือสิ่งที่เราเติมเต็มชีวิตในแต่ละวัน
ๆ ๆ ครับ ครับ
ของเราการให้เรารู้สึกตัวเรามีคุณค่าในชีวิตนะคะแล้วเราก็ได้เอาเงินตรงนั้นน่ะมามามาเลี้ยงดูผู้มีพระคุณเรามาเลี้ยงดูครอบครัวที่เป็นที่รักของเรา
อืม ครับอา ดวงดาวเป็นไหม อย่างเช่น เอ๊ะ งานบางทีฉันอยากจะเบรก ฉันเบื่อมัน เบิร์นเอาต์ เหมือนยุคนี้นะ ยุคนี้คนก็จะบอก โอ๊ย ไม่ไหว งานมัน เบิร์นเอาต์ งานมันแบบนั่น ไม่ ไม่เป็นบ้างเหรอ?
ไม่มีไม่งั้นไม่ลุกขึ้นมาทำ TikTok
<laughs> เล่นหนัง ละคร เป็นนักพากย์ตั้งแต่จอกว้าง จนถึงจอแคบแล้วนี่มาเริ่มต้นรู้จักโลกออนไลน์
จอแคบ
รู้จัก TikTok รู้จักอะไรได้ยังไงครับ?
ก็คือตอนแรกอะพอพอหลังจากโควิดไปใช่ไหมคะ
ครับ
พอโควิดไปนู่นนี่นั่นปุ๊บสิ่งที่เราเริ่มขึ้นมาดูแลตัวเองจริงจังก็คือตอนก่อนน่ะชอบเต้นแอโรบิกก็จะเปิดแผ่น
อา
เปิดแผ่นแล้วก็เต้นแอโรบิก
ครับ
อ่ามาตรงนี้ก่อนเปิดเปิดแผ่นแล้วเต้นแอโรบิกปรากฏว่าไปหาคุณหมอคุณหมอว่าไม่ให้เต้นแล้วให้ให้เปลี่ยนมาเดินนี่ในช่วงโควิดน่ะ
อืม ครับ
ก็ปรึกษากับน้องเติ้ลว่าน้องเติ้ลทำยังไงดีอ่าตอนนี้เราจะต้องออกกำลังกายน้องเติ้ลก็เลยเอา
ครับ
ลู่โดยคุณเต้นันทสายติดต่อนู่นนี่ก็ได้ลู่มาก็กลายเป็นเราออกกำลังกายตลอด
ครับ อาๆเออครับ
วันเว้นวันวันเว้นวันเว้นวันแล้วก็เราเริ่มดูละเริ่มเริ่ม
ครับ
เริ่มดูได้ได้ดู
อาๆ
จากคนที่มันไม่เคยดูนึกออกไหม
ครับไม่เคยมาก่อน คือไม่เคยใช้เลยใช้บ้างใช้บ้างไหมครับ?
ไม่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  น้อยมากก็โทรศัพท์ก็แค่ไลน์
อืมๆ ใช้ LINE ใช้อะไรงี้แต่ดูยูทูบ
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรงี้ไหมครับ อา ดูไหม?
ไม่เลย
ไม่ดูเลยอ๋อ
ไม่เลยไม่
เหรอคือหมายถึง ช่วงโควิด ซึ่งประมาณสัก สี่ห้า ปีนี่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้
ใช่ใช่
ยังไม่ได้เริ่มดู
ยังยัง
ยัง อ๋อ
ยังค่ะก็คือแบบไม่ไม่มีอะไรพวกนี้เลยเพราะว่า
ครับ เล่นเฟซบุ๊กไหมตอนนั้น?
ก็มีมีแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้น้อยค่ะ
แต่น้อย เออ
มี ไอ จี แต่ว่า ไอจี
อา
เนี่ยที่ทำเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
ทำเพราะว่าอยากเก็บความทรงจำเอาไว้ให้หลานสาวดู
อา
หลานเราเด็กน้อยแล้วเราอะเจ็ดสิบกว่า
ครับ ครับ
เรากลัววันหนึ่งจากไปอยากให้ตรงเนี้ยเป็นเป็น memory ที่แบบถึงเวลาหลานมาเปิดดูว่า
อาๆเหมือนเหมือน เหมือน Photo Album เป็นภาพให้เราได้เห็นเนาะ
อ่าย่ารักหนูอย่างนี้เราเลี้ยงหนูมาแบบนี้เราเป็นอย่างนี้เราความสัมพันธ์ของเขาอยากให้เขามาดูวันหนึ่งที่เราจากไป
อืมๆครับ อา
อันนั้นน่ะคือเก็บเก็บความทรงจำแต่ Facebook นี่คือน้อยมากแต่ตลอดเวลาเนี่ยเราเห็นลูกเราไลฟ์ขายของ
ครับๆ เออ
ลูกไลฟ์ขายของไลฟ์ขายของไลฟ์ขายของจนกระทั่งพอโควิดจางไปเราก็ยังกลับไปเล่นละครได้เหมือนเดิมช่วงช่วงโควิดเราก็ยังเล่นละครนะ
ครับ ครับ อืม
แต่พอมาวันหนึ่งอะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงหมด
ละครมันหมดใช่ไหมครับ?
ละครมันเริ่มหมดเราเริ่มอายุเยอะขึ้นบทที่เราเคยเล่นเลยเขาก็จะจ้างเราน้อยลงบทย่าบทยายบทอะไรวงการบันเทิงไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองหาแล้วว่าเออเราจะทำอะไร
อา ครับ อา อา ครับ
ปรากฏว่าเออเริ่มสนใจ TikTok เข้าไปดู TikTok จากอะไรรู้ไหม
อืม
กดสั่งเป็นลูกค้า TikTok
อา
สั่งของสั่งนู่นสั่งนี่สั่งใน TikTok ตลอดเริ่มเริ่มสั่งไปละ
ครับ อืม ครับ
สั่งนู่นนี่นั่นจนวันหนึ่ง
ใครสอนครับอันนี้?
ไม่มีก็คือเรียนรู้เรียนรู้ด้วยตัวเองนี่แหละว่าเออเขาต้องแบบนี้สั่งอย่างนี้สั่งงั้นจากสั่งไม่เป็น
ก็คนเราในใน อ๋อเหรอครับเออ ครับ ครับครับ
แล้วจากนั้นก็เลยเลยเริ่มมองเห็นหนทางเอ๊ะแล้วเราอะไปลงคลิป TikTok อันแรกคือเป็นคลิปหลานสาวเราซึ่งเขาไปโปรโมทละครพ่อเขาที่ช่องเจ็ด
ครับ อืมอา
แล้วเราก็เอาคลิปอันนั้นมาลงใน TikTok เราสมัคร TikTok ตอนนั้นเพื่อเราจะซื้อของใน TikTok
อะฮะ
แล้วเราก็เลยเอาคลิปนั้นมาลงเพื่ออะไรรู้ไหม
อา ครับ อืม
เพื่อให้คนเหมือนกันช่วยโปรโมทละครลูกเรานั่นแหละ
อาครับ
แล้วก็เก็บตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้สนใจใยดีอะไรที่จะทำอะไรต่อเพราะว่าฉันเอาไว้สำหรับซื้อของอย่างเดียว
อืม ๆ ครับ
นะแล้วก็มีบัญชีไว้สำหรับโอนเงินเพื่อจะผูกกับ
อา ครับ
TikTok เพื่อเพื่อซื้อของแต่วันนึงต่อมาเฮ้ยละครเริ่มน้อยลงด้วยเฮ้ยเราตั้มบอกกับลูกชาย
ครับ ครับ อืมเออ
ตั้มแม่ไปไลฟ์ขายของเขาก็ไม่ให้เรา
อืม
แม่ไม่เป็นไรเออผัดผัดเราไปเรื่อยผัดผัดผัดไปเรื่อยจนกระทั่งแบบเฮ้ยเราเราไม่ได้แล้วอ่ะ
เหรอครับ? อา ครับ
เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่งั้นเราเฉาเราต้องทำอะไรสักสักอย่างละ
อื
เราก็เริ่มที่จะติดตะกร้าจริงจัง
มๆ อ้าว แล้วตอน ตอนเริ่มทำแรก ๆ อาดาว หมายถึงว่าเรียนเรียนรู้เองตอนแบบอยากจะ
ไลฟ์
เอ๊ะ
ไลฟ์ไลฟ์สด
พอคืออา คือเราไปเห็นว่า อ๋อ เดี๋ยวจะ ฉันจะทำปักตะกร้า ตักอะไรเงี้ย อันนี้เรา
ใช่
เราเรียน
เข้าไปดูเข้าไปดูที่เขาเขาเขาทำเขาสอน
เข้าไปดูเขาทำ อ๋อ แล้ว
ก็จะมีแบบว่าต้องต้องให้มีคนติดตามพันคนนะคุณถึงจะปักตะกร้าได้เอออะไรเงี้ยเข้าไปดูเขาหมดเลยไปดู
ครับ อ๋อครับๆ อ๋อ ไปดูไปดู ไปดูที่เขาอธิเขา
ไปดูที่เขาอยู่ในในใน
เขาสอนอา <chuckles> ครับ
TikTok ขอบคุณทุกคนด้วยแบบว่าเข้าไปดูเข้าไปดูแล้วโอ้โหต้องแบบนี้แบบนี้เราก็เริ่มแล้วเริ่มไลฟ์สดคนก็เข้ามาดูแล้วก็โดนตัดคะแนนเพราะว่าไปเล่าเรื่องต่างๆคนก็เข้ามาดูนะอุ๊ยคุณย่าดวงดาวนู่นนี่ก็เข้ามาดูมาดูแล้วก็ปรากฏว่าไปพูดคำที่พูดไม่ได้เขาจะมีคำพูด
อา ครับ อ๋อ ครับ เออ ๆ อา ใช่
พูดคำนี้ไม่ได้พูดคำนี้ไม่ได้พูดแต่เราไม่รู้ไงมือใหม่หัดขับก็ยังไม่รู้เรื่องแล้วก็โดนโดนก็พอหลังจากนั้นปุ๊บเรารู้แล้วว่าเราโดนตัดคะแนนแบบนี้
ครับๆอืม <chuckles> ครับ เออ ครับ
ก็เข้าไปให้น้องน้องเอิร์ธเนี่ยที่เป็นน้องของน้องออนภรรยาพี่ตั้มแก้ให้
อืมๆ ครับ
แล้วจากนั้นพอเรามาไลฟ์เอง
ครับ
เราไลฟ์เองตั้งแต่เดือนกันยายนมา
ครับ
ปักตะกร้าได้เราก็ขายของ
อื
แล้วเราเล่าให้ฟัง
ม ครับ
เล่าให้ท่านผู้ชมฟังบอกนี่
ครับ
ขนาดเนี่ยไม่สบายเป็นไข้หวัด
ครับ
น้ำหนักลดไปอ่ะ
ครับ
เนี่ยไปที่ญี่ปุ่นนะด้วยความที่เรากินกูต้าแบนวีวีกินคอลลาเจนของเราเนี่ย
อา ครับ
น้องที่เป็นไกด์อ่ะ
ครับ
เขาเจอเราก็ยังบอกอุ้ยอาดาว
อา
ทำไมอาดาวดูดีอย่างเงี้ยพองไปหมดทั้งตัว
ครับ อืม
เราก็เล่าให้น้องในใน TikTok ฟัง
อา
ตัดคะแนนเราเราไม่ยอมเราเข้าไปถึงพิมพ์เลยบอก
<chuckles> ครับอาครับ
ฉันไม่ได้ขายยาลดน้ำหนักฉันบอกว่าฉันกินตัวกูต้าแบนวีวีเนี่ย
ครับ
แล้วผิวฉันดูดีเนี่ยขนาดฉันไม่สบายเป็นไข้หวัดน้ำหนักฉันลดไปฉันยังดูดีฉันไม่ได้ขายยาลดน้ำหนักเลย
อืม อา
คุณไปดูคลิปได้เลยด้วย
อา ๆ
ปึ๊บเสร็จคิดว่า เอ ไอ คงจับจับคำว่าน้ำหนัก
อา ครับ
เสร็จพอมีเราร้องเรียนไปอย่างนั้นก็จะมีคนเข้ามาตรวจสอบจริงๆเสร็จคืนคะแนนเรามาหลังจากนั้นประวัติขาวสะอาด
อืม ๆ ครับ คืนคะแนนให้อา ครับ <chuckles> อาครับ
healthy ตลอด <laughs> ไม่ยอม
ๆอา
พิมพ์เองเลยค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้ อา ดวงดาวเนี่ยขยับมาทำนี่ ๆ ๆ ไม่กลัวเหรอ เพราะบางคนเนี่ย อ่า พอคน สมมุติคนเริ่มเป็นผู้ใหญ่ ใช่ไหมครับ พอเจอเทคโนโลยีใหม่ ๆ บางทีเราจะกลัว แล้วนี่บางที โอ้โฮ กว่าจะพิสูจน์ตัวตนได้ต้องเอาบัตรเครดิตไปให้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่
พวกนี้ไม่ ไม่กลัวเหรอครับ?
ไม่กลัวสนุกดีออกใช่แล้วจริงๆอย่างเราเราชอบการแสดงใช่ไหมคะ
เหรอครับ อืม ครับ
ชีวิตเราเคยเป็นนักพากย์มา
อืม
เราเคยเป็นพิธีกรมาเราเคยเป็นนักแสดงมา
ครับ อา
ตรงนี้ก็คือใช่
ๆ อา
เป็นสิ่งที่เราโต้ตอบกับคน
ครับ
แล้วที่สำคัญคือหลานๆเห็นเรา
อืม ๆ
และเราได้เห็นหลานๆต่างๆลูกหลานหรือบางคนก็เป็นรุ่นน้องซึ่งนานๆจะมีทักทีคุณพี่อย่างเงี้ย
ครับ อืม <laughs> ครับ
เราก็อุ้ยใจฟูมีคุณพี่มาด้วย เขาได้มา
ครับ
พูดคุยกับเราแล้วบอกคุณย่าหนูตามคุณย่ามาจนเนี่ยตอนเนี้ยหนูอยู่มหาวิทยาลัยแล้ว
ครับ อืม ๆ
โอ้ยเราแบบตายแล้วแบบ
ครับ
มันดีมากๆอ่ะมันมันยิ่งเติมอ่ะเติมให้เราใหญ่เลยเติมเติมพลัง
นี่ ครับ อะฮะ
คือในความรู้สึกนะเราเวลาที่เราไลฟ์แล้วมีทุกคนเข้ามาถามเรานู่นนี่นั่นน่ะเราจะตอบทุกคนไปเสมอเลยว่า
ครับ อืม ๆ
ทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองมีความสุข
อืม
ความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน
ครับ
คนนี้สุขเพราะทำแบบนี้ คนนี้สุขเพราะวันนี้
อืม
เราสุขของเราแบบนี้
สุขเพราะเราได้ทำเราสุขเพราะได้ทำงาน
เราสุขเพราะเราได้ทำงานเรา
อา
ตัวเรามีคุณค่า
ครับ
แล้วแล้วสิ่งหนึ่งที่อดาวได้ได้ตระหนักเลยคืออะไรรู้ไหม เราเล่นละคร เราพากย์หนังเราได้เงินประมาณนี้ประมาณนี้แต่วันหนึ่งเรามานั่งไลฟ์แล้วขายของ
อืม อืม ครับ อืม
พวกลูกๆหลานๆที่เข้ามาซื้อของเราอะแล้วเงินมันเด้งเรามาดูหลังจากเราขายของ พันบาทนี่มัน
อืม
โอ้โหมัน มันภูมิใจมันแบบ
อืม
อื้อหือ
ทั้ง ๆ ที่จริง พัน บาทนี่เทียบไม่ได้กับพวกเล่นละคร
ถูกค่ะ
งานพากย์นะพวกนี้ได้ค่าตอบแทนเยอะกว่า
ถูกค่ะ แต่มันคือเฮ้ยฉันในวัยเจ็ดสิบสาม
อ๋อ
วันนี้ฉันทำสำเร็จ
ครับ
ฉันสามารถติดตะกร้า ขายของได้แล้วมีคนเชื่อมั่น
<chuckles> เออ ครับ
ให้โอกาส
อืม ๆ
ใช้คำว่าอย่างนี้เลย
ครับ
ทุกคนเชื่อในตัวเรา
ครับ
ให้โอกาสเราให้ผลิตภัณฑ์ที่แบรนด์ที่ลูกเราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยแล้วเราเอามาปักตะกร้าขายอ่ะ
เออ ๆ ๆ อาครับ
เขาเชื่อในตัวเราแล้วเขามาซื้อแล้วแบบ
ครับ อา
โอ้โหมันแบบ มัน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 ฟูอะมันไม่รู้จะพูดว่ายังไงเลยค่ะ
ครับ เออครับ
แล้ว อดามเป็นคนไม่ดูถูกเงินเลย เราขายเนี่ยสมมติเราได้วันละพันละพันละพัน
อืมๆ ครับ
เดือนหนึ่งสามหมื่น
อืม
สามหมื่นจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่แล้ว
อืม
เราคือผู้หญิง
ครับ
สูงวัย
<chuckles> เออ
เจ็ดสิบสามซึ่ง
ๆ ครับ
งานเราซึ่งเรารักที่สุดคือการแสดงอะ
อา
บทสำหรับย่าสำหรับยายมันน้อยลงเขาก็ยังมีมีงานให้เราแต่มัน
เออ ครับ
ปีนึงอาจจะมีสักเรื่องสองเรื่องไหมเราก็ยังได้ทำงานที่เรารักอยู่แต่ว่า
อืมเออ ครับ
เฮ้ยแล้วเงินที่เรามีอยู่มันก็จะค่อยๆหมดไป
เออๆ
หมดไปหมดไปหมดไปแต่ในทำนองเดียวกันเราก็ยังมีลูกน้องเราที่ต้องดูแล
ครับ อืม อืม
แล้วเราเป็นคนรักสัตว์เรามีหมาเราไม่เลี้ยงหมาเราแย่เลยเราเลี้ยงไม่เลี้ยงไม่ได้
อืม เออ ครับ
มีแมวจรที่เราต้องดูแล
เออ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันคือค่าใช้จ่ายหมด
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟแล้ว
อืม
แล้วเราก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองมีความสุขด้วย
อืม ๆ
สุขด้วย
ครับ
ได้เงินด้วย
เออ
ดีจะตาย
ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือว่าส่งคอมเมนต์ไปได้นะครับว่าอยากจะให้เราไปคุยกับใครบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ